สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผม ตามที่ให้สัญญาไว้เนาะก็ เกี่ยวกับบ้านฮะ ที่ผมบอกว่าผมจะมาถ่ายทำบ้านเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่พลาดจากบ้าน ในส่วนของอำเภอแม่ทาเนี่ยนะฮะก็วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่อำเภอห้างฉัตรเนาะ บ้านที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยอยู่ที่บ้าน แพะดอนสักหมู่บ้านแพะดอนสักอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเนาะอันนี้ผม ยืนอยู่ที่ปากทางเนี่ยฮะเดี๋ยวให้เพื่อนชม เนี่ยฮะก็จะเป็นซอย4เนี่ยฮะ พอเพื่อนๆพี่ๆวิ่งรถเข้ามาเนี่ยวิ่งเข้ามาที่ซอย4เลย ความกว้างถนนเนี่ยอยู่ที่5เมตรแล้วก็บ้านหลังนี้ห่างจากสถานีรถไฟประมาณ5กิโลฮะห่างจาก ตัวอำเภอแล้วก็ตลาดเนี่ยประมาณ3กิโลเองซึ่งไม่ไกล แล้วเราเดินเข้าตรงไปเลยฮะ ตรงเข้าไปเลยยาวๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตามธรรมเนียมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเนาะ จากปากทางเดินเข้ามาครับ ก็น่าจะประมาณ50 เมตรได้ฮะจากถนนเส้นหลักเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นถนนลาดยางพอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีต ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6 เมตรได้ครับ กว้างมากเลยรถสามารถวิ่งสวนกันได้นะ แล้วก็บ้านหลังแรกที่จะพามาชมเป็นบ้านไม้เนี่ยฮะ เป็นบ้านไม้2ชั้นด้วยนะ เห็นไหมสวยงามเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจ ก็เรียนเชิญถามว่าเนื้อที่เท่าไหร่เนื้อที่อยู่ที่102ตารางวาเนี่ยฮะ ทีนี้มาดูส่วนของด้านหน้าด้านหน้านี่กว้างเท่าไหร่ด้านหน้าเนี่ยกว้าง6เมตรแล้วความลึกเนี่ยจากกำแพงด้านหน้าไปชนกำแพงด้านหลังเนี่ยอยู่ที่11เมตรครับผม เนี่ยเห็นไหม สวยงามเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนี่ ถ้าสนใจก็กิ้งก้างหาพี่นุชได้เลยครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างเนี่ยฮะ ด้านข้างนี่ยังมีบริเวณไว้ปลูกพืชปลูกผักได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียงเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะส่วนด้านล่างเนี่ยถามว่า เป็นห้องรับแขกเนี่ยถามว่ากว้างยาวเท่าไหร่ก็ประมาณ4 คูณ 4 เมตรนะฮะด้านล่างเนี่ยนะ ก็สามารถทำเป็นห้องรับแขกได้เลยแล้วก็ให้เพื่อนชมด้านบน ด้านบนเนี่ยจะมีมุ้งลวดเนี่ยเห็นไหม เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินทำมุ้งลวดฮะก็ประหยัดเงินได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของภายในบ้านเนี่ยฮะ อันนี้ก็4 คูณ 4 เมตรเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้ว เนี่ยฮะก็จะเป็นห้องรับแขกได้เลยด้านหน้าเนี่ยฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีเหล็กดัด ก็น่าจะประหยัดเงินเราไปได้เยอะเลยนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเตียง ตรงนี้ฮะจะเป็นห้องนอนเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดที่จะขึ้นชั้น2เนาะบันไดเนี่ยประมาณ7ขั้นฮะเดินขึ้นไป แล้วก็ด้านบนก็จะมีห้องนอนส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีห้องครัวและห้องน้ำนะด้านหลัง เนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้เพื่อนชมด้านบนก่อน ด้านบนเราเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะมาเจอมุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยฮะ ก็ประหยัดเงินเราได้เยอะนะมุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ย พูดถึงว่าเราให้ช่างมาทำเนี่ยโอ้มันเสียเวลาด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือราคาค่อนข้างแพงเพราะว่าเหล็กขึ้นเกือบทุกๆเดือนฮะ แล้วก็ในด้านนี้นะก็จะเป็นในส่วนของมุ้งลวดเนี่ยฮะ ถามว่าน่าอยู่ไหมตัวผมเองผมยังชอบเลย แล้วก็ ตรงนี้ดูพื้นเป็นพื้นไม้ แล้วก็ลงแลกเกอร์เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ห้องนอนเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้ว ห้องนอนด้านบนเนี่ยนะ ความกว้างเนี่ย ประมาณ 2.5 เมตรความกว้างเนี่ยนะฮะ ส่วนความลึกด้านเนี้ย ก็อยู่ที่3เมตรครึ่ง 3.5 เมตรเนี่ยฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีมุ้งลวดเหล็กดัดแล้วก็ประตู บานค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้านเนี่ยฮะ ก็สรุปแล้วอยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆเวลาเราซื้อบ้านอย่างเงี้ยเราซื้อบ้านเราหาบ้านสักหลังหนึ่งสิ่งที่เราเป็นห่วงคืออะไรเราเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวใช่ไหมฮะหนึ่ง ทำเลเป็นยังไงมีเพื่อนบ้านไหมใกล้ตลาดไหมใกล้แหล่งท่องเที่ยวไหมใกล้ศูนย์ราชการไหมถูกไหมฮะ บ้านที่ผมมาถ่ายทำวันนี้ที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ย ใกล้ตลาดห่างจากตลาดประมาณ3กิโล ห่างจากสถานีรถไฟประมาณ 4-5 กิโลเองซึ่งไม่ไกลฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นระเบียง ให้เพื่อนชมด้านนี้ มีระเบียงเล็กๆอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยอยู่ด้านเนี้ย ก็เปิดหน้าต่างประตูมาเพื่อจะรับลมด้านข้างนี่ครับเห็นไหม สวยงามเลยแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะ แล้วก็ส่วนบ้านหลังเนี้ยก็เป็นบ้านข้างเคียงตรงนี้เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายทำบ้านหลังนี้ด้านข้าง แล้วก็ ด้านท้ายก็จะมีกำแพงมีรั้วรอบขอบชิดครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมเดินขึ้นบันไดมาเดี๋ยวเราลองไปดูห้องครัวด้านล่างกันครับผม ทุกคนอยากจะทราบราคากันแล้ว ราคา บ้านหลังนี้เปิดราคาไว้ที่800,000ครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาบ้านไม้เนี่ยฮะ ก็เรียนเชิญส่วนด้านหลังอ่ะเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงด้านหลังจะเป็นห้องครัวฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งลวด ก็สรุปแล้วเราประหยัดราคามุ้งลวดเหล็กดัดไปได้เยอะเลยแล้วตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะเพื่อนตรงเนี้ย1 2 3ความกว้างตรงนี้เนี่ยฮะ2 เมตรครึ่งด้านนี้เนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงนะห้องน้ำนี่ก็จะแยกส่วนนะ จะเป็น ชักโครกอยู่ด้านนี้ แล้วก็สถานที่อาบน้ำก็อยู่ตรงนี้เนาะแต่ไม่ได้ติดฝักบัวอันนี้เราติดเองก็ได้ฮะราคาไม่แพง เนี่ยครับเห็นไหม โอเคไหมสำหรับเพื่อนๆที่ตามหาบ้านที่ใช่บ้านที่ชอบเนี่ยเรียนเชิญแล้วก็เมื่อกี้นี่ผมเดินมาจากด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็ตรงเข้ามาอันนี้จะเป็นด้านข้างบ้านแล้วก็เป็นระเบียงด้านบนเนี่ยฮะเห็นไหม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆเนาะก็ถ้าถูกใจบ้านหลังนี้ตามหาบ้านที่ใช่ตามหาบ้านที่ชอบเนี่ยหรือเอาไว้อยู่ในยามเกษียณเนี่ย เรียนเชิญก็เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผม จะลงไว้ให้เนาะก็ติดต่อพี่นุชได้เลยโดยตรงซึ่งพี่นุชเป็นเจ้าของบ้านโดยตรงเลยนะก็อย่างผมพูดให้เพื่อนฟังทุกๆคลิปว่าผมเข้ามาเพียงแค่ว่ามานำเสนอเป็นสื่ออีกช่องหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็กิ้งก้างยกหูครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะโอเคนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม